ระบบประปาบาดาล คือ ระบบที่ออกแบบมาเพื่อใช้น้ำจากแหล่งน้ำใต้ดิน หรือน้ำบาดาล โดยการสูบน้ำขึ้นมาใช้ประโยชน์ในการอุปโภคบริโภค ผ่านระบบการกรองน้ำบาดาล ก่อนส่งจ่ายไปใช้ในชุมชน หมู่บ้าน อาคารสูง หรือในโรงงานอุตสาหกรรม ซึ่งระบบประปาบาดาลช่วยตอบโจทย์ในกรณีที่การผลิตระบบน้ำประปาโดยตรง ไม่เพียงพอต่อความต้องการใช้งาน กรมทรัพยากรน้ำบาดาลเร่งดำเนินการจัดหาแหล่งน้ำบาดาล เพื่อใช้สำหรับการอุปโภคบริโภค เพื่อตอบสนองความต้องการใช้น้ำของประชาชน ในพื้นที่ประสบปัญหาภัยแล้ง โดยจัดทำโครงการน้ำบาดาล เพื่อการอุปโภคบริโภค ซึ่งขั้นตอนการดำเนินงาน เริ่มจากการสำรวจความเหมาะสม ทั้งในเชิงปริมาณและคุณภาพของน้ำบาดาลในพื้นที่ การเจาะและพัฒนาบ่อน้ำบาดาล รวมถึงการก่อสร้างระบบประปาบาดาล และจุดจ่ายน้ำดื่มน้ำใช้ ทั้งนี้เมื่อดำเนินการแล้วเสร็จ กรมทรัพยากรน้ำบาดาลจะส่งมอบการบริหารจัดการระบบประปาบาดาล ให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อให้สามารถบริหารจัดการน้ำบาดาล ร่วมกับกลุ่มผู้ใช้น้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน